สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่องเด็กเบียวว้าวว้าว วันนี้เด็กเบียวจะมารีวิว หุ่นยนต์แมวนะครับ หุ่นยนต์เหมียวก็คือแม็กเหมียวนะแม็กเหมียว เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ไม่ใช่ของผมนะครับ ก็คือของคนข้างๆก็คือ คุณลักกี้หรือว่าทีมงานผมเองนะโอเค ผมก็ขอยืมเข้ามารีวิวในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ไปเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า ใช้ค่าวาง สี่พัน นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นใส่ buff ดาบด้วยนะ damage ก็กับ cooldown ก็จะแรงขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ ขั้นแรกวางไปปุ๊บ damage สามพันเก้าร้อย cooldown สองจุดสอง ระยะ ยี่สิบ ขั้นที่สอง damage ห้าพัน ระยะ ห้าพันสองร้อย ระยะ ยี่สิบสอง cooldown สองวิ ขั้นสุดท้าย damage เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ cooldown สองวิระยะยี่สิบสี่ ตัวนี้สามารถตีแอร์ด้วยได้นะครับท่านผู้ชม ตีแอร์ได้ด้วยมาเราจะมา buff damage ให้แก่เขากันตัวนี้ damage ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้า ถ้ามี buff ดีๆก็อาจจะ damage แรงกว่านี้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็ ลด cooldown และ buff ระยะให้เขาก็จะเป็น cooldown หนึ่งจุดห้า ระยะ สามสิบหก ถือว่า ก็พอใช้ได้นะครับ ก็แต่ว่าตัวนี้ก็จะหายากเพราะว่าเป็นตัวเมื่อ part season pass ที่แล้ว ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมก็มาไม่ทัน ผมก็ไปหาข้อมูลมา โอเคนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีคลิปวงล้อ วงล้อหันษา หรือเรียกสั้นๆว่าวงล้อเกลือ ไปอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย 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 ไปละ
ใครที่กำลังตามหาเกม past T V defense ขอแนะนำร้านเหมียวช็อป มีสินค้า rate หกมากมาย เช่น แคทคอยคูณสองที่กำลังมาใหม่ในอีเวนต์มีม และยังมีสินค้าอีกมากมายที่ร้านเหมียวช็อป ติดต่อได้ที่ Facebook เหมียวเดฟ
ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตาม ขอบคุณคนที่กดหัวใจ ขอบคุณคนที่แชร์ให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ใครกดติดตามขอให้โชคดี กดหัวใจที่มีแต่รอยยิ้ม